วันนี้ผมจะเสนอ ขนำไว้สำหรับนอนเล่น ขนาด2คนนอนนะครับ อย่าคิดว่าเป็นบ้านคิดว่าเป็นห้องนอนนะครับเราดูขนาดเทียบกับคนจริงก่อน สูง1.50 เมตร ยาว2 เมตร ลึก1.50 เมตร สูงเข้าไปดูข้างในกันครับ เวลาเดินเข้าไปต้องก้มหัวหน่อยนะฮะแต่ถ้า เอาไปตั้งใช้งานจริงเนี่ยควรจะหนุน ให้ห้องนั้นสูงระดับหัวเข่า เวลาเดินเข้าข้างในนี่หัวจะได้ไม่ชนกับด้านนี้นะครับแต่ถ้าก้าวขึ้นไปเนี่ย ก็ยังพอยืนได้หน่อยแต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกครั้งแรกแล้วว่าจุดประสงค์ก็คือทำไว้สำหรับเป็นห้องนอนนะครับเพราะฉะนั้นเราส่วนใหญ่เราจะนั่ง นี่นะครับนั่ง จากผนังนี้ไปถึงผนังโน้น1.50 เมตรจากผนัง ใต้ตีน ไปด้านโน้น2 เมตรนะครับพอนอนสบายๆ2 เมตรนะครับยืดขาได้ สองคนนอนสบายถ้านอนไม่ดิ้นมาก3คนนอนสบายเลยนะครับ มีไฟนะครับมีไฟ แล้วก็ถ้าร้อนก็มีพัดลมดูดอากาศนะครับ แต่นี้ใช้ไฟ220 โวลต์ แต่ถ้าว่าไปตั้งตำแหน่งที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็สามารถดัดแปลงโซลาร์เซลล์เข้าไปใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะมีที่สำหรับติดทีวี แล้วสามารถติดจานดาวเทียมที่ลูกขนำได้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้ จะเป็นตู้เก็บของนะครับ โอ้เก็บของได้เยอะแยะเลยนะครับจะเอาชั้นเข้าไปตั้งไว้ข้างในเพื่อเก็บเป็น2ชั้นก็ได้ นะครับ ฝาปิดเปิดอันนี้ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องทำแม่เหล็กดูดให้มันติดซะก่อน นะครับ อันนี้พอทาสีแล้วมันยืด ขนาดกำลังดี นะครับ หลังคาบุด้วยเมทัลชีตอันนี้ผมยังไม่ ได้ยิงนะครับเอาไว้เคลื่อนย้ายเสร็จแล้วถึงจะยิงได้ นะครับด้านข้าง บุเมทัลชีต ด้านในใส่โฟมนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในแล้วเหมือนอยู่ในกระติกน้ำแข็ง มาตามมาด้านหลัง ด้านหลัง นี้ก็ อยู่ด้วยโฟมหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้พัดลมดูดอากาศ มาทำงานดูดอากาศ จะระบายความร้อนออกจากข้างใน ครับ ด้านนี้ สนใจติดต่อช่างจีนหรือ คนใน YouTube ว่า ช่างจีนสุวิทย์ โอเคครับ หยุด